แล้วว่าอีหยังไงเจ้า
ฮะ
แล้วว่าอีหยังไงเจ้า
มันว่ากูกาขาบพริกไหมนะ
เอาว่าเจ้ากาคาพริก
กูนี่กำสีบักว่าสีชมพูหวานเบอร์เขาว่า
อุ้ยมันกะกำคือเขาว่าล่ะพ่อเอ้ย
เงาะกูสิไปเป็นแอดมินในเงาะ
เป็นแล้วล่ะเป็น
พ่อ
นั่น
แล้วล่ะไม่ต้องว่า
พ่อทาแป้งอหย่างแนวจั่งซี้จ้ะ
อะไร
พ่อฟ้าวเข้าใจพ่อทั้งประชุมทั้งแลนนี่น่ะ
เพื่อที่เฝ้าแห้งเนาะ
หยุดหยุด
จับเข้าฮะ
ถ้าแป้งบ่ได้ท่าหนาได้เลยนี่ท่าหน้าผากกูได้เลย
หยุด
เชียวมึงตี
พ่อพ่อ
เขามาเบิ่งหลานี่จ้า
ว่าหันนี่ล่ะร้องเพลงรัตนาพรวอนแฟน
เออ
อ่า
คอยกันเลยมาคอยนี่ก็มีคือกันจอนฟอนวอนแฟน
มันขืนว่าจังไหนเอา
เออเอา
เอา
ตาเบิ้ง
อันนั้นลาฮัตนาฮพรมันบ่ล่ะคอยก็เปลี่ยนเส้นเป็นว่าจอนฟอนแต่ว่าพอแหลมเราก็มาคือกัน
เออ เออ ปลาใจไหน
ว่าอย่าง
ว่านอนวอนแฟน
บ่มีผู้ใดว่าเนี่ยอันนี้บ่มีหันหน้าไปพูดแม่กล้องแม่กล้องตอนนี้กำลังไลฟ์สดในกลุ่มเปิด
บ่บ่อยากบ่อยากหันไป
พี่น้องที่กำลังเบิ่งอยู่ในกลุ่มเปิดขณะนี้นะครับซื้อบัตรเข้ามา
บ่ใครอยากหันไปหรอกบ่ใครอยากหันไป
อีหยังว่านอนวันแฟน
ว่านอนวอนแฟน
เป็นหยัง เป็นหยังก็พอ
ว่านอนวอนแฟน
บ่บ่ใครอยากหันไป
คันแปลง่ายๆบ่ต้องไปคิดอย่างไรก็คือ ลิงคิดฮอด
ลิงวอนเออ
ลิงคิดฮอดแฟน
ลำเพลินลำแพนมาแล้
ลิงคือทอดหรือว่าลิงส่งเครื่อง
ว
เอา
เมื่อนี่ผู้ใดออกหน้าห้านผู้ใดบ่ยิ้มผู้นั้นถือหักค่าโตหาร้อยหัวหน้าประชุมแล้วกูยิ้มแล้วนะกู
เออ อ่ะงานนี้บอกเงี้ยได้ไปก่อนหมู่
เป็นหยัง
มันเอาตั้งแต่บาทแรกเลยจักเขียดบ่เขียดมันยิ้มอย่างเดียว
เอาพี่น้องอยู่ด้านนอกรีบซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาครับบ่มีเก้าอี้บ่มีสาดนางเก้าอี้อยู่ข้างในนางครับมีนะครับแล้วก็เครื่องดื่มมีนะครับสองฝั่ง
ครับ ใช่ สองฝั่งมีขอบคุณทีมงาน
อ่ามาเลยครับพี่น้องครับ
ขอบคุณทีมงานป่าช่วยประมวลเจรีประเพลิน
ได้ยังไง
โฟมบอก
ขอบคุณทางผู้จัดการนะครับขอบคุณพี่ตายนะครับ
จ้า
ใช่ไหม
ช่วยประสานงานขอบคุณพี่ดำนะครับขอบคุณวันนี้ประสานงานทั้งวันในพร้อมทีมงาน
ครับ
นะครับขอบคุณพี่จ๋าด้วยนะครับนี่คือทีมงานของห้างเยศนะครับที่ช่วยดูแลประสานตั้งแต่เดินทางมาถึงขอบคุณ
อ่า อ๋อ
ขอบพระคุณแม่ค้าที่อยู่ในตลาดห้างเย็ดด้วยนะคะ
เป็นอย่างสูง เย
เฮ้ย
ศ
ห้าง
ห้างอะไรนะ
ห้างยังกว่าห้าง
สอเสือสะกด
กูบอกว่า
ห้างสระเอยอยักษ์สอเสือ
กูบอกว่าอย่าเบิ่งคักไหลอย่าเบิ่งคักไหลหนังญี่ปุ่นนั่นน่ะ
มานี่มานี่
มันไม่ได้เป็นมาหนังญี่ปุ่น
ห้าง yes มันแปลว่าใช่เข้าใจป่ะ
ใช่ใช่
สมมุติว่าเขาย่างไปเนี่ย
เออ
ไปเห็นห้างโอ้ yes
เออ
อ้าว
ใช่
เรียกให้ถูก
แมน
เจ้าก็เว้าถึงเหรอคอยก็เว้าสั่นๆก็ไปเจ็ด
โอ้ย
ไปปรึกษาก็
กูบอกว่าแล้ว
เที่ยเที่ยเที่ยเบื้องตัวอย่าง
พอแล้ว ไม่ยัง ไม่ยัง
เฮ้ยเจ็ด
เอียง
มึงเล่นหยังมึงไอ้
มึงเรียนยังมึงก็ถามมูเนี่ยเราเล่ารู้เรียกนะมึงมาหนาว
เดี๋ยวเดี๋ยว มาพี่มาพี่
ฮะ
เอาละกูอายแล้วพี่
มาพี่มาพี่มาพี่
ไอ เออ
เจ้าเบิ้งหน้ามันคักๆเด้อ
ได้ยังเฮ้ยจีบจีบสาวเป็นไหม
นะ
ชอบไหมชอบไหม
จีบ เอาเปิด
เดี๋ยวจะบอกจะบอก
เปิดโอกาสให้ลูกพี่
เบิ้งกูสิผ้าวา
อ่ะ
น้องสาวจ้ะ
น้องสาวจ๋า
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 พี่เห็นน้องแล้ว
พี่เห็นน้องแล้ว
พี่มีความรู้สึกรักขึ้นมาทันที
ครั้งแรกเลย
น้องรักพี่ไหม
เบาไปน้ำควบเพิ่นเบาน้ำควบอีพ่อคุณแม่
ว้าวน้ำกู เห็นกันแล้วน้องชอบพี่ไหม
ชอบมาก
เบาน้ำควบอีพ่อพูด
พี่เห็นน้องครั้งแรกชอบพี่ไหม
ชอบพี่ไหมชอบไหม ไม่ตามน้ำให้หน่อยชอบไหม
ชอบไหม
ชอบไหม
ฝืนหน่อยก็ได้
ชอบมากชอบ
พูดได้ไหมว่าวเพราะว่าวพ่อยมันได้ดีใจจะหน่อยไหมล่ะ
น้องเห็นพี่แล้ว น้องเห็นพี่แล้วน้องชอบน้องเห็นพี่แล้วน้องชอบมากมาก
ชอบไหมชอบไหม ชอบไหม
ว่ามันฝืนเลย
เออฝืนหน่อยฝืนหน่อย ไม่เป็นไรฝืนหน่อยชอบไหม
ชอบชอบไหม
ฝืน
นี่ชอบก็ได้
โอ้ยมันมีหอดภาคบังคับดีว่าอยู่ได้ไหม
เดี๋ยว
ล้มล้มล้มตาย
ไปแล้ววันนี้
มาพูดต่อตอนนี้เขา
มันฝืนฝืนความรู้สึก
ผู้หญิงเขาชอบเราแล้วไหม
อ่า
อ่ะ
เออ
เอาต่อบ่
ผู้หญิงเออผู้หญิงเขาชอบเราแล้ว
เออเอา
เอาเอาแบบเอาแบบภาพร่วมภาพร่วม
ใช่
เออเอาเอา
ชอบจริงๆใช่ไหม
เออ
ชอบจริงๆใช่ไหม
ถ้าสมมุติว่าวันนี้
ใช่ของวันนี้
พี่แสดงเสร็จ
สม เดี๋ยวเดี๋ยวสมสมมึงจะไปชมชมแม่งยังไง
ถ้าสมมติว่าพี่แสดงเสร็จ
ถ้าของมดพี่แสดงเสร็จ
พี่กลับอีสาน
พี่กลับอีสาน
ถ้าน้องคิดถึงพี่
ถ้าน้องคิดถึงพี่
วันเพ็ญสิบห้าค่ำ
วันเพ็ญสิบห้าค่ำ
จุดธูปหนึ่งดอกนะจ๊ะ
มันบ่ทันตาย
มันก็ตาย
เดี๋ยวมาปฏิภาณมา
ถ้าอย่างนั้นก็ได้
ถ้าอย่างนั้นก็ได้
คิดถึงมากๆสิบสี่สิบห้าค่ำเดือนดับ
คิดถึงมาก
เอาวางไป
ๆดับ
คนนี้อย่างมาขึ้นนกกระทาทอดสุก
มึงบ่ให้ กูสิเศร้ากินนกกระทาตัวแล้วกูสื่อกูขึ้นหอดหนามึงกูเศร้าสื่อขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
น้องสาวนะจ๊ะ
เฮ้ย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 
โอ้ย
เป็นนี่ยังคือหมักลวงเนี่ยบ่
อ่ะ
คือหมักลวงเนี่ยบ่ดอก
ทิดแมงบ่
ปาดบาง
ไม่หยัง
บางเอ็ดดี้จีบสาวเวทีขึ้นรูปเราไม่จันเต็มเพิ่มเลยมัน
เนี่ย บ้าดิ
คนละดอกไม้
กระเบื้องเกี่ยวของแหน่กระซ้ำได้แหละเมื่อใครเนี่ย
ลำเพลินกับลำเพลินอยากออกหน้าเวที
เอาบักเหย้าเสียไปใส่บัตรนี่
ที่ลำเพลินโอ้
เด้เด้เด้
อะ
ยมาแล้วหลานข่อยมาแล้วพุ่นลำเพลินกับลำแพนมาแล้วโอ้
โอ้ ใช่เอาเอ็ดดี้กับยายเวอร์ไปเก็บให้หน่อยทั้งนั้น
โห อุ้ยอุ้ย
มันไม่เวอร์
หลานกูบ่ลึงไปรีก่อน
นั่นแหละมึงตัวหายเนาะ
ก็แบบ
อ่ะ
ย่านสองคน
มอดเราอยากฟังเพลงเก่าๆเดี๋ยวเสียงกุ้งหญิงลองเพลงเก่าๆหนึ่งวันหนึ่งเพลงคือกัน
เพลง เพลงเก่าเก่า
เออเก่าๆเดี๋ยวให้พ่อมอดร้องสู่ฟังก่อน
อุ้ยภาษาไทยมี
เอาที่เก่าๆนะเพื่อนมึงจะไห้ที่หละกูบอก
มีฮอตล็อกสู่
ไม่ได้ให้เราฟังเป็นวัด
ที่ลำแพนขา
ขาดเธอขาดใจครับอาจารย์ครับเอาง่ายๆเนาะ
เออขาดเธอขาดใจเออ
ขาดเธอขาดใจของอาจารย์เฉลิมพลมาแล้วครับให้พี่น้องฟังครับพี่น้องครับไหนมีคนโคราชบ้านฉันมึงไหมพี่น้องมานี่
เอาทำไมถามหาแต่คนโคราชแท
ไม่มี
ถาม้หาตัวพี่น้องฉันเนอะ
พี่น้องอีสานมาหมดไหมเรา
เอออีสานกับพี่น้องฉันคือกันแหละ
จ้าพี่น้องทั้ง
จริงๆฉันเป็นลูกครึ่งเนี่ย
ครึ่งไหน
พ่อเป็นคนอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามแม่เป็นคนอำเภอเสริงสางจังหวัดโคราช
นาดุ มหาสารคาม โอ้
ฉันเป็นลูกครึ่ง
แล้ว
ไทยก็ได้โคราชก็ได้
เออ
อ๋อลูกครึ่ง
ภาษาอีสานก็ได้
ลูกครึ่ง
นี่ อันนี้ก็ลูกครึ่งคือกัน
มึงไม่ต้องพูด
พ่อมันเป็นคนเนี่ยแม่มันเป็นปอบนี่
จ๋า
จ้า
อ้าวลำแพนลำเพลิน
อ้าวลำเพลินมาแล้วลำเพลินมาลำเพลินมาลูกมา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 ลุงจัดการได้แล้วมันไม่มาแล้ว
บ่ ยันได้เวอร์